สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคา Carryboy รุ่นซีรีส์ห้าครับผม อันนี้เป็นกระบะ Toyota Vigo Cab ครับผม ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์ห้าครับผมทรงสปอร์ตดีไซน์สวยๆ อีกหนึ่งทรงครับผม ด้านท้ายลูกกุญแจล็อกครับผม กุญแจล็อกปิดใช้งานง่ายๆครับผม ด้านบนไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก๋งครับผม ไฟ แอล อี ดี สวยๆเลย ภายในติดตั้งใช้เป็นชุดแคมหนีบกระบะให้ครับผม สวยๆแบบนี้เลย คันนี้เพิ่มเติมติดตั้งแอร์ Carryboy ครับผม เป็นแอร์มือสอง built-in สวยๆครับ จะให้ความเย็นฉ่ำๆเลยด้านใน ด้านในก็จะมีไฟส่องสว่างให้หนึ่งดวงครับ ส่งงานติดตั้งสวยๆอีกหนึ่งคันครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมสำหรับกระบะ Toyota Vigo Cab ครับ